ครอบครัววงษ์กระจ่างซาบซึ้งพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานเพลิงศพตั้วกรณีพิเศษ เมื่อวันนี้ครับที่ศาลาเศรษฐีวัดนาคปรก ซอยเทิดไทย สี่สิบเก้า ภาษีเจริญ สถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลและสวดพระอภิธรรม ตั้ว ศรัณยู วงษ์กระจ่าง นักแสดงและผู้กำกับชื่อดังวัย ห้าสิบเก้า ปีเป็นคืนที่สอง ซึ่งเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งตับระยะสุดท้าย ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของครอบครัว คนใกล้ชิด และเพื่อนพ้องในวงการ เมื่อช่วงค่ำของวันที่ สิบ มิถุนายนที่ผ่านมา ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมครับว่าเนาวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์ กวีซีไรต์ชื่อดังครับได้เขียนกลอนไว้อาลัย และนำมาตั้งไว้หน้ารูปของตั้ว ศรัณยู บริเวณหน้าทางเข้าศาลา จากนั้นเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีครับ เปิ้ล หัทยา เปิดใจกับสื่อมวลชนอีกครั้งหลังสูญเสียสามี อย่างตั้ว ศรัณยู วงษ์กระจ่างว่า ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ จากครอบครัววงษ์กระจ่าง ต้องบอกก่อนว่าเป็นบุญของพี่ตั้ว ซึ่งจริงๆทางเราเองก็พูดไม่ออก รู้สึกซาบซึ้ง ไม่ได้คิดมาก่อน เพราะว่าเราเองก็วุ่นอยู่กับหลายๆอย่าง คิดเพียงแต่ว่าพี่ตั้วอยู่โรงพยาบาล แล้วก็น่าจะอาการดีขึ้น แล้วก็กลับมาเพื่อที่จะไปทำ ซี ที สแกนในวันที่ สิบแปด มิถุนายน ซึ่งวันที่ สิบแปด มิถุนายน เลยกลายเป็นวันพระราชทานเพลิงศพในกรณีพิเศษ แต่ก็มีสิ่งที่น่าแปลกใจเกิดขึ้น พอพี่ตั้วเข้าโรงพยาบาลวันที่ สาม มิถุนายน ซึ่งเป็นวันที่เรารับพระราชทานน้ำสัง และพี่ตั้วก็จากไปวันที่ สิบ มิถุนายน ซึ่งตรงกับวันที่คุณแม่จากไปเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ คือไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เราก็ไม่แน่ใจว่าพี่ตั้วจัดสรรหรือเปล่า แต่ว่าเขาก็ไปแบบสงบ ไม่เจ็บปวด เปิ้ล หัทยากล่าวครับ ผู้สื่อข่าวนะครับได้ถามต่อว่าวันนี้มีโอกาสได้บอกพี่ตั้วอย่างไรบ้าง ภรรยาผู้กำกับผู้ล่วงลับกล่าวครับว่า ก็ได้บอกพี่ตั้วว่า พี่ตั้วมีบุญมากนะ พี่ตั้วได้พวงมาลาจากทุกพระองค์ ครอบครัวเราซาบซึ้งมาก สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้จริงๆ แล้วก็เป็นบุญกับครอบครัววงษ์กระจ่าง นอกจากนี้ยังบอกพี่ตั้วไปว่า หลับให้สบาย ไม่ต้องห่วงอะไร ไม่ว่าพี่ตั้วจะอยู่ที่ไหน มองลงมาก็จะเห็นผู้คนมากมายทีเดียว ทั้งในวงการและนอกวงการ ต่อข้อถามที่ว่าจนถึงวันนี้ได้มีฝันถึงสามีบ้างหรือไม่ เปิ้ล หัทยานะครับเผยว่า เราไม่ค่อยได้นอน เลยไม่รู้ว่าได้ฝันหรือเปล่า จริงๆคิดว่าเราคิดถึงเขา เราก็รู้สึกว่าเขาอยู่ใกล้แล้ว พอพี่ตั้วมักจะมีคำตอบเวลาเราถามว่า อะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต เขาก็จะตอบว่าความรักไง รักในทุกอย่าง รักในทุกสิ่งที่เราทำ ถ้าเรามีความรักอยู่ที่ไหน เราก็สัมผัสถึงความรักได้ ผู้สื่อข่าวนะครับได้ถามถึงลูกสาวทั้งสองคนที่ยังทำใจไม่ได้ เปิ้ล หัทยานะครับกล่าวว่าน้องหนุนอยู่กับคุณพ่อตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้ว ที่พี่ตั้วเข้าโรงพยาบาล น้องหนังนั้นอยู่เกาหลีช่วงนั้น แล้วก็จะเดินทางกลับในเดือนกุมภาพันธ์ แต่ก็เจอกับสถานการณ์โควิดก็เลยได้อยู่ยาว พี่ตั้วเริ่มทรุดหนักหลังจากออกจากโรงพยาบาลช่วงแรก แล้วกลับมาทำงานในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ คือแล้วหลังจากนั้นก็ปวดกระดูก ก็คงมาจากอาการตับอักเสบที่กลายพันธุ์เป็นมะเร็ง แล้วก็คงกระจายไปที่กระดูกลามไปถึงปอด คือกินอะไรไม่ได้ เพราะอาจจะใกล้กระเพาะอาหาร เลยเริ่มเข้าสู่ช่วงที่เราวิตกกังวล แล้วก็เป็นช่วงที่ทุกคนเจอกับโควิด เราก็เลยดำเนินการในส่วนของเรา ไม่ได้บอกใครทั้งสิ้น ผู้สื่อข่าวนะครับได้ถามว่าถือว่าลูกๆได้ตอบแทนบุญคุณเต็มที่แล้วใช่ไหม เปิ้ลนะครับเผยว่าเรียกว่าใกล้ชิดมาก หนุนหนังอยู่โรงพยาบาลด้วยกันตลอด เปิ้ลกล่าวครับ ต่อข้อถามถึงเมื่อเช้ามีภารกิจสำคัญด้วย เปิ้ล หัทยานะครับเผยว่าเมื่อเช้าไปที่วัง เพื่อเป็นตัวแทนพี่ตั้วกราบบังคมลาเพื่อขอพระราชทานเพลิงศพ เรารู้สึกซาบซึ้งปลาบปลื้มตื้นตันใจ เราเกิดบนผืนแผ่นดินไทย ครั้งหนึ่งในชีวิตของพี่ตั้ว แม้ว่าพี่ตั้วไม่อยู่ในส่วนไหน แต่พี่เชื่อว่าเขารับรู้และสัมผัสได้ ต่อมาเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ พิธีสวดพระอภิธรรมได้เริ่มขึ้น โดยมีมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทย เป็นเจ้าภาพในคืนวันที่สอง สำหรับกำหนดพิธีสวดพระอภิธรรมในวันเสาร์ที่ สิบสาม มิถุนายนนี้ครับ มีกลุ่มเพื่อนสวนกุหลาบ เก้าหก และสมาคมนิสิตเก่าสถาปัตย์จุฬา และถาปัตย์ ยี่สิบเอ็ด เป็นเจ้าภาพ อีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ